คนจำนวนมากรู้สึกว่าการลดน้ำหนักนั้นเป็นเรื่องยากนะครับ ก็เลยพยายามมองหาตัวช่วย พวกยาลดน้ำหนัก อาหารเสริม เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ว่าจริงๆแล้วยาลดน้ำหนัก อาหารเสริมลดความอ้วนเนี่ยปลอดภัยไหมนะครับ ได้ผลไหม แล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่า อันดับแรกเราต้องแยกแยะให้ออกก่อนระหว่างยาลดความอ้วนกับอาหารเสริม อย่าเข้าใจผิดคิดว่ามันคือเรื่องเดียวกัน ยาลดความอ้วนเนี่ยมีประโยชน์นะครับ เขาให้ใช้ในคนที่มีน้ำหนักตัวเกินมากๆ เกินจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพของตัวเขาเอง ก็ต้องมีแพทย์ที่เชี่ยวชาญในด้านนี้โดยเฉพาะดูแลอย่างใกล้ชิดเลย แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ยยาลดความอ้วนกลับหาซื้อได้อย่างง่ายแล้วมีขายเกลื่อนเลย แล้วที่น่ากลัวคือบางครั้งเนี่ยยาลดความอ้วนแอบแฝงไปในอาหารเสริมด้วย คนซื้อไปกินก็กินโดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองกินยาลดความอ้วนอยู่ กลุ่มที่เจอเยอะที่สุดก็คือกลุ่มที่กินเพื่อลดความอยากอาหาร กินแล้วเราก็จะไม่ค่อยหิว พอไม่หิวก็กินข้าวได้น้อย น้ำหนักก็จะลงเอง ยาพวกนี้มันจะออกฤทธิ์ที่ประสาทส่วนกลางครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ไม่ต่างจากการที่เราอดอาหารเองอะแต่เราอดอาหารไม่ได้ เราให้ยามาสั่งสมองเราว่าไม่ต้องกินนะครับ ก็จะทำให้เราน้ำหนักตัวลง แต่แน่นอนไอ้ที่ลงไปมันคือกล้ามเนื้อและน้ำเป็นส่วนใหญ่ คุณก็กลับมาโยโย่ชัวร์ป้าบแล้วมันมีผลข้างเคียงที่อันตรายครับ หงุดหงิดง่าย นอนไม่หลับ ท้องผูก เครียด หรือบางคนถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าก็มี และกินนานๆอาจทำให้เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วด้วยนะครับ ถือว่าอันตรายมาก ประโยชน์ที่ได้ไม่คุ้มเสียเลย อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นพวกยาขับน้ำอะครับ กินแล้วก็จะเหงื่อออก เหมือนการเผาผลาญดีอะปัสสาวะบ่อยขึ้น เราขับน้ำออกจากร่างกาย น้ำหนักเราก็ลงอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่ออกไปกับน้ำด้วยก็คือพวกเกลือแร่แล้วก็วิตามินด้วย ลดน้ำหนักแบบนี้ก็จะเห็นชัดเลยว่าเนื้อจะไม่แน่น แล้วก็สุขภาพจะโทรมลงด้วย และช่วงท้ายของการกินยาเหล่านี้ครับ พอน้ำหนักเราลดลงมากพอแล้วเนี่ย เขาจะมียาที่เรียกว่ายาหยุดด้วย ถ้าเราหยุดกระทันหันเนี่ยนะ บางทีร่างกายเราช็อก ไอยาหยุดก็ไม่ใช่ยาหยุดอะไรหรอกครับ มันคือยาเดิมนั่นแหละ แต่ลดโดสลง ให้เราค่อยๆปรับร่างกายเข้าสู่ระดับเดิมอ่ะ มันก็เหมือนกับการที่เรายืดระยะเวลาการกินยาออกไป แต่กินยาในระดับที่อ่อนลง ฟันธงเลยครับ ไม่ว่ายังไงก็ช่าง ต่อให้น้ำหนักลดลงได้ แต่การเผาผลาญคุณจะเสีย นิสัยเราก็ไม่ได้เปลี่ยน เผลอๆกลับมาจะกินเยอะกว่าเดิม ร่างกายก็เผาผลาญไม่ได้ กลายเป็นโยโย่ขึ้น เสียสุขภาพด้วย นี่คือโชคดีนะ ถ้าโชคร้ายอาจจะมีโรคอื่นๆตามมา ทีนี้ในส่วนของอาหารเสริม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอาหารเสริม คือกินเพื่อเสริมส่วนที่ขาด หลักอย่างหนึ่งในการเลือกกินอาหารเสริม คือต้องเอาความปลอดภัยมาก่อน เราเอาเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือขายในเมืองไทย หรือถ้าขายทั่วโลกยิ่งดี แล้วก็มีโรงงานผลิตที่ชัดเจนว่าผลิตที่ไหน ถ้ามีโรงงานเป็นของบริษัทเองเนี่ยจะดีมาก เพราะคุณจะเห็นข่าวเยอะแยะเลยว่าจ้างโรงงานอื่นผลิตสักพักมีปัญหาเรื่องคุณภาพ แล้วก็โยนความผิดกันไปโยนความผิดกันมา เอาล่ะทีนี้มาดูว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ยมันก็มีหลายแบบเลย แบ่งปันจากประสบการณ์ส่วนตัว ความรู้ที่ศึกษามารวมถึงการเข้าอบรมบ่อยมากๆ แล้วก็รวมถึงหนังสือด้วยนะครับ หนังสือหลายเล่ม เล่มนี้ก็อธิบายไว้ชัดเจนเลย เรื่องยาลดน้ำหนัก รวมถึงอาหารเสริมว่ามีผลดีผลเสียและได้ผลยังไง ประเภทแรกก็คงเป็นพวกกินแล้วให้ถ่ายออกอ่ะเขาก็จะโฆษณาชัดเจนครับว่ากินเพื่อให้ไฟเบอร์มันพองมันอยู่ท้อง การขับถ่ายดีน้ำหนักลดลงได้อะไรก็ว่ากันไป ผมเคยอ่านบทความชิ้นหนึ่งเขาบอกว่าคนเราเนี่ยหลังจากเสียชีวิต บางคนเนี่ยคนที่ท้องผูกนี่นะอุจจาระในร่างกายเนี่ยมีถึง สี่ห้า กิโลอ่ะ โอ้โคตรเวอร์เลยนะ เพราะฉะนั้นอาหารเสริมประเภทนี้มันก็คล้ายๆยาระบายครับ คนไหนที่กินแล้วไม่ค่อยถ่ายการขับถ่ายไม่ค่อยปกติ ก็อาจจะมีของเสียค้างอยู่เยอะ และบางครั้งมันทำให้พุงเราป่องออกมาด้วย พอเรากินอาหารเสริมประเภทนี้เข้าไปเราก็ถ่ายออกอะน้ำหนักเราก็เหมือนลดลง พุงเราก็เหมือนยุบด้วย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไขมันในร่างกายที่หายไปครับ มันก็แค่ของเสียที่เราขับถ่ายไม่ออกอะก็ถ่ายออกไปเท่านั้นเองนะ ไม่ได้มีผลต่อการลดน้ำหนักโดยตรงเลยครับ เปลี่ยนพฤติกรรมการกินดีกว่าครับ กินน้ำเยอะขึ้น กินผักเยอะขึ้น ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นจะเหมาะกว่า ประเภทที่สองอันนี้ก็กำลังยอดฮิตเลยครับ พวก Block and Burn อย่าไปดูแค่ว่า เฮ้ย กินตัวนี้บล็อกแป้งบล็อกไขมันอ่ะอยากบล็อกซื้อมากิน อ่ะกินตัวนี้ burn แคลอรี่อยาก burn ซื้อมากิน คือเราดูเพิ่มนิดนึงครับ ที่เขาบอกว่ามันบล็อกแป้งได้ เพราะอะไร ถามนิดนึงครับ ส่วนประกอบมันคืออะไร แล้วคุณมา search เน็ตดูดิ ไอ้ส่วนประกอบเนี้ยมันช่วยบล็อกได้จริงไหม แต่ถามว่ามันจะบล็อกได้เยอะขนาดนั้นไหม เราลองคิดตามเล่นๆ สมมุติเรากินอาหารสักหกร้อยแคลอรี่ มันก็คงเป็นไม่ได้ที่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปบล็อกทั้งหกร้อยแคลอรี่ ถูกไหมครับ มันก็บล็อกได้แค่บางส่วน บล็อกได้สองร้อยแคลอรี่อ่ะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะ แต่มันเพียงพอที่จะทำให้เราน้ำหนักลดได้ขนาดนั้นไหมอ่ะ แล้วคุณบล็อกสองร้อยแคลอรี่ กี่วันมันจะลดหนึ่งกิโล และที่สำคัญกว่านั้นคือพอคุณมีตัวช่วยพวกนี้ คุณก็ไม่เปลี่ยนนิสัยในการกินไง แล้วคุณจะกินตัวบล็อกทั้งชีวิตนะครับ สักพักหนึ่งคุณก็ต้องหยุดกิน หยุดกินแล้วนิสัยเหมือนเดิม มันก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมปะ เออ เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าจะใช้ตัวบล็อกเพื่อลดน้ำหนักโดยตรงเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่าไม่เหมาะนะ แต่ถ้าเราเอาไว้กินบางมื้อ เช่นมื้อนี้จะไปปาร์ตี้ มื้อนี้จะกินเยอะ มันเลี่ยงไม่ได้ มันต้องกินเยอะ แต่เราก็อยากมีตัวช่วยบล็อกออกบางส่วน ไอ้ผมว่าอย่างเงี้ยโอเค ส่วนตัว burn เนี่ยมันก็มีหลายตัวครับ ส่วนใหญ่พวกนี้นะครับ กินแล้วจะต้องมีการออกกำลังกายช่วย ผลลัพธ์จึงจะดี ใช้คำว่าดูตามงบประมาณของเราก็แล้วกัน ถ้าเรามีงบประมาณเพียงพออยากกิน ก็ดูส่วนประกอบว่ามันปลอดภัย แล้วพร้อมที่จะออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเนี่ย ผมว่ามันก็ช่วยได้นะ แต่ถ้านิสัยแต่ละวันยังไม่เปลี่ยน กำลังกายก็ไม่ออก งบก็ไม่ค่อยมี แล้วจะไปเก็บเงินเพื่อมาซื้อ มันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเงินเท่าไหร่ สุดท้ายอาหารเสริมที่ช่วยจริงๆแล้วผมว่าควรจะเป็นตัวหลักที่เราจะมองหามาช่วยถ้าเราอยากมีตัวช่วยในการลดน้ำหนักนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นสารอาหารห้าหมู่จริงๆครับเราต้องย้อนมาที่หลักการในการลดน้ำหนักก่อนครับกินยังไงก็ได้ให้ได้แคลอรี่น้อยๆแต่สารอาหารครบทั้งห้าหมู่บางทีเรากินอาหารไม่ครบห้าหมู่ครับเราเลยจำเป็นต้องใช้อาหารเสริมมาช่วยเติมให้มันครบตัวแรกเลยก็คือโปรตีน โปรตีนเวลาเราลดน้ำหนักเราต้องการพลังงานจากโปรตีนเพิ่มขึ้นแล้วลดพลังงานจากไขมันและแป้งลงเพราะฉะนั้นบางครั้งในระหว่างวันเรากินโปรตีนไม่เพียงพออาจเสี่ยงที่จะลดน้ำหนักแล้วกล้ามเนื้อหายได้เราก็สามารถใช้อาหารเสริมประเภทโปรตีนกินเสริมเข้าไปได้ครับแต่หลักในการเลือกผมว่าข้อที่หนึ่งก็คือหนึ่งเอาปลอดภัยไว้ก่อนสองไม่ควรมีน้ำตาลครับและสามก็คือควรจะไม่มีไขมันโปรตีนเวลาเรากินมันจะย่อยมาเป็นกรดอะมิโนถ้าเป็นอาหารเสริมเนี่ยเขาจะสามารถบอกได้เลยว่าในขวดเนี่ยมีกรดอะมิโนอะไรบ้างดูกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดถ้ามีก็ถือว่ายิ่งเจ๋งเลยข้อดีอย่างหนึ่งของอาหารเสริมประเภทนี้คือเขาบอกปริมาณสารอาหารชัดเจนครับว่าเรากินเข้าไปต่อหนึ่งครั้งได้โปรตีนเท่าไหร่บ้างมันก็คำนวณง่ายแล้วแคลอรี่จะค่อนข้างต่ำก็ลองคำนวณดูคร่าวๆว่าในแต่ละวันเรากินโปรตีนจากอาหารหลักเท่าไหร่ในสามมื้อส่วนที่มันขาดอยู่เราอาจจะกินโปรตีนเสริมเข้าไปได้อีกหมู่หนึ่งที่จะขาดกันเยอะก็คือตัววิตามินเกลือแร่ แน่นอนวิตามินเกลือแร่มันมีหลากหลายมากๆก็อยู่ในผักและผลไม้ถ้าเราอยากได้วิตามินเกลือแร่ให้ครบนะครับเราต้องกินผักผลไม้ค่อนข้างเยอะเลยถ้าเรากินครบบางครั้งเนี่ยในผลไม้เนี่ยมันก็มีแคลอรี่เยอะนะครับกล้วยลูกนึงอ่ะร้อยสิบแคลอรี่อย่างเงี้ยวิตามินครบก็จริงแต่บางครั้งแคลอรี่มันก็เกิน เพราะในการลดน้ำหนักบางครั้งเราสามารถกินวิตามินเกลือแร่เนี่ยจากอาหารเสริมได้แล้ววิตามินเกลือแร่เหล่านี้มันจำเป็นในทุกระบบของร่างกายครับรวมถึงระบบเผาผลาญและการสร้างฮอร์โมนด้วยถ้าเราได้วิตามินเกลือแร่ไม่เพียงพอบางทีระบบเผาผลาญเราก็จะไม่ดีและการสร้างฮอร์โมนก็จะไม่ค่อยเป็นปกติเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นการกินวิตามินเกลือแร่จากอาหารเสริมก็จะทำให้เราได้สารอาหารครบโดยที่เด็ดคือมันศูนย์แคลอรี่ไอ้นี่ผมว่าเจ๋ง และตัวสุดท้ายเลยเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารครับตัวนี้จะกินแทนมื้ออาหารอย่างโปรตีนคนเข้าใจผิดไปกินเวย์แทนมื้ออาหารอันนี้คือไม่เหมาะนะครับ กินเวย์หรือกินโปรตีนเนี่ยมันก็คือโปรตีนอย่างเดียวไม่ได้สารอาหารครบห้าหมู่คือไม่สามารถแทนมื้ออาหารได้แต่ถ้าเป็นอาหารเสริมประเภทที่เป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเนี่ยมันจะสามารถกินแทนอาหารหนึ่งมื้อได้เลยคือได้สารอาหารครบห้าหมู่เลยแต่พลังงานต่ำซึ่งอย.ก็มีข้อกำหนดออกมาครับว่าถ้าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารต้องผ่านเงื่อนไขตามนี้สี่ข้อ ข้อแรกต้องมีพลังงานอยู่ที่ สองถึงสี่ร้อย แคลอรี่ ข้อสอง พลังงานที่ได้ต้องมาจากโปรตีนไขมันและคาร์โบไฮเดรต ข้อสาม ต้องมีวิตามินครบ สิบสอง ชนิด แล้วก็ต้องมีเกลือแร่ครบ สิบ ชนิด ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือ หนึ่ง รู้แคลอรี่ชัดเจนครับ ข้อสอง ได้สารอาหารครบเลย ห้า หมู่ในปริมาณที่เหมาะสม ข้อสาม สะดวกครับ โดยเฉพาะเวลาเร่งรีบหรือตอนเช้าเนี่ย ตื่นเช้ามานาทีเดียวกินเสร็จ นั้นบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันมันเปลือง มันเป็นค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมก็มองว่ามันประหยัดเวลาได้สารอาหารครบ แล้วปกติเราซื้อข้าวมื้อเช้ากิน กับเราเปลี่ยนมากินอาหารเสริมอะราคามันก็ต่างกันหลักสิบบาทเท่านั้นเองไม่กี่สิบบาทนะเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับ ยาลดความอ้วนไม่ควรทานครับ ต่อให้ลดน้ำหนักได้สุขภาพคุณเสียคุณจะโทรมยังไงคุณก็โยโย่อีกแน่นอน ถ้าโชคร้ายอาจถึงขั้นเป็นโรคไตโรคหัวใจหรือเสียชีวิตได้เลย ส่วนเรื่องอาหารเสริมเลือกยี่ห้อที่มันปลอดภัย ไม่ใช่ซื้อมากินแหลกนะครับ อาหารเสริมกินเสริมในส่วนที่ขาด ตรงไหนมันช่วยให้คุณสะดวกได้ เติมเต็มสารอาหารในส่วนที่คุณขาดได้ แล้วแคลอรี่ไม่เกิน ก็ซื้อมาทานได้ ก็ทำให้เราคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวบล็อก burn ต่างๆเนี่ยก็กินได้เป็นครั้งคราว แต่ควรที่จะเริ่มต้นจากการเปลี่ยนนิสัยของตัวเองก่อน อย่าลืมนะครับว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักมันเป็นแค่ตัวช่วยครับ คนไม่ใช้อาหารเสริมลดน้ำหนักได้สุขภาพดีก็มีเยอะแยะไป แต่คนที่ใช้อาหารเสริมลดน้ำหนักแล้วไม่ลดก็มีเยอะแยะไปเช่นกัน มันไม่ใช่ตัวชี้ขาดว่าถ้าคุณไม่กินคุณจะลดไม่ได้ ถ้าคุณกินแล้วคุณลดได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ว่าจะคุมอาหารเองหรือใช้อาหารเสริม ชี้ขาดเลยว่าจะลดได้แล้วสุขภาพดีไม่โยโย่ไหม คือตัวเราเองครับ หวังว่าความรู้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรา ใครที่มีเพื่อนกำลังกินยาลดน้ำหนัก หรือกำลังคิดจะกินยาลดน้ำหนัก ได้โปรดส่งคลิปนี้ให้เขาดูแล้วก็เตือนนิดนึงว่าอย่าเลย ใจเย็นๆนิดนึง มีความรู้นิดนึง ใช้ความพยายามเพิ่มหน่อยนึงครับ แล้วเราจะได้ผลที่ดีต่อสุขภาพของเรามากกว่า ขอบคุณที่รับชมนะครับ